ช่องเพชรเด็กใต้พาลุยนะครับวันนี้เราจะพาทุกทุกคน ไปหากล้วยด่างไม้ด่าง แล้วก็ ต้น ต้นอะไรใต้ยักษ์ภาษากลางใต้คนใต้พูดภาษากลางมันจะออกไม่ชัด ต้นคล้าด่างนะครับ นี่ครับคล้าด่างอยู่บนกวนนี้แต่กล้วยด่างกับไม้ด่างอาจจะไปดู กวนด้านหลังนะครับ ทีนี้เราผมก็จะไปขุดพญาจงอางต้นเล็กสวยมากครับเดี๋ยวตามมาดูเลยนะครับเดี๋ยวก็มีมิตรพลาด้วยครับวันนี้ เดินตามมาแล้วครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปเจอกันบนนู้นเลยดีกว่านะครับทุกคนไปแล้วโอเคครับตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาบนกวนแล้ว อันดับแรกเราเราจะมาคล้าด่างกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะไม่ดูครับ นี่ก็คือต้นกล้าปกตินะครับทุกคน นี่ครับทุกคน นี่ต้นนี้ครับทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะไปหาแบบด่างแบบเผือกกันนะครับทุกคน ด่างไหมครับทุกคน ไม่ด่างครับทุกคน ไปหาแบบด่างแบบเผือกกันนะครับทุกคน เดินตามผมมาเลยครับทุกคน ตากล้องก็หายด้วยนะครับทุกคน นี่เรามาตากล้องก็เดิม เพิ่มเติมคือ ไม่มีอะไรครับ นี่ครับนี่ครับต้นกล้ามากเยอะเยอะมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะหาไปเรื่อยเลยครับ นี่ครับทุกคน ก็จะดังแล้วครับทุกคน นี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคน ก็จะดังแล้วเดี๋ยวจะหาด่างแบบไป ชัดๆเลยนะทุกคน ด่างขาวไปเลยนะครับทุกคน นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะหาเดินหาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเจอด่างคงด่างขาวแล้วทุกคน มาแล้วครับ วันนี้เดี๋ยวเตรียมที่คุณวันเดอร์บอล โอ้โหตรงนี้ต้นใหญ่นะครับทุกคน นี่ครับทุกคนเฮ้ยเจอแล้วครับทุกคนมาดูครับทุกคนทุกคนมาดูครับนี่ครับทุกคนนี่ครับสองต้นครับทุกคนนี่ครับทุกคน มาเห็นไหมครับนี่ครับนี่ด้วยครับโอ้โห โอเคครับเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับทุกคน ไม่ใช่โอเคครับทุกคน ตอนผมขุดอยู่ผมเจอหลายต้นนะครับทุกคนมาดูมาดูมาดู มาดูทุกคนมาดูมาดู นี่ผมเจออีกแล้วครับทุกคนอย่างเยอะครับทุกคนโน่นโน่นก็มีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัวขุดให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ โอเคครับเราได้มาแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเรามาให้ทุกคนดูนะครับที่ยอมนั้นเราได้มาสามต้นครับ นี่หนึ่งต้น นี่นี่สองต้นครับลืมปลาถุง ก็เลยได้เอาจอกจางที่เขาไม่ตัดเลยครับเดี๋ยวเราให้คุยกันต่อนะครับผมเจอแล้วพามาดูก่อนนะครับมามามาดูกันก่อน เออเดี๋ยวครับตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หนึ่งต้นครับทุกคนมาดูดู ดูนะครับทุกคน นี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคนต้นนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อนนะทุกคนตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันต่อนะครับทุกคนมีเผือกด้วยนะครับตรงนี้บอกให้ครับ ตัวผมปุ๊บผมมาเจอเผือกด้วยนะครับตรงนี้ครับ ตากล้องครับมาตากล้องมาเจอนะครับเมื่อกี้ครับ ไม่ใช่ผมนะครับตากล้องเป็นตากล้องครับทุกคน เดี๋ยวเราให้ตากล้องพาชมเลยดีกว่านะครับทุกคนว่าอยู่ตรงไหนครับทุกคน
นี่นะครับทุกคนอ่าพวกเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับอ่านี่ทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ด้วย ทำนะ ด่างทั้งนั้นเลย
มีเปลือกด้วยนะครับทุกคน
มีเปลือก
โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวขุดก่อนนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน เราก็ได้มาแล้วครับนี่มาดูด่างเผือกครับทุกคน นี่เผือกครับเผือกสองต้นครับ ก็ด่างธรรมดาหนึ่งต้นสองต้นสามต้นครับ เดี๋ยวเรามาขุดต้นนี้กันต่อ โอเคครับ เดี๋ยว ผมขอขุดก่อนนะครับทุกคน ไปเจอกันเลยครับ โอเคครับทุกคน นี่เลยเสร็จแล้วนะครับทุกคน เรามาตอนนี้นี่ครับเจอหนึ่งต้นแล้วครับทุกคน โอ้ยังเยอะทุกคนนี่ด่างครับ สวยนะครับต้นนี้สวยสวยสวยเดี๋ยวผมไม่เอาก่อนนะครับต้นนี้ โอ้โหดูต้นนี้ดูต้นนี้ ดูต้นนี้ดูต้นนี้ โอ้ยสวยจะได้ครับทุกคน เอาดีไหมเนาะเอาดีกว่าครับเอาดีกว่า เราขุดก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนเจอแล้วทุกคนเจอแล้วโอ้เป็นโดนแล้วครับตรงนี้ นี่ทุกคนเจอแล้วครับนี่ตัวนี้ด้วยครับนี่นี่ก็มีครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับทุกคน ขอทุกคนขุดก่อนนะครับทุกคน เฮ้ยผ่านแล้วครับอันนี้ครับ โอเคครับทุกคนนี่เราเจอแล้วครับทุกคน นี่ก็มีครับทุกคนเปลือกก็มีนะครับทุกคน นี่ตัวนี้ครับเปลือกครับนี่ นี่ครับได้เยอะแล้วครับทุกคนวันนี้โอ้โห นี่ผมจะพาไปดูที่ครับทุกคน มาดูครับทุกคนนี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคน นี่ครับที่น้องผมที่ตากล้องผมขุดดินนะครับทุกคน นี่ครับมีต้นนี้ด้วยครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับต้นนี้ครับแล้วก็ต้นไหนก็ไม่รู้ครับโอ้นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ นี่หนึ่งต้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปรวบรวมให้ดูที่ เรียบๆนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนแล้วก็ได้มาอีกแล้วนะครับทุกคนต่ออายุมากเลยครับมีแต่ต้นไหนนะครับทุกคนมาดูใกล้ๆดู นี่ทุกคนมาดู มีด่างมีเปลือกด้วยครับทุกคนนี่ แต่นี้เราก็จะไปหาบอนพญาจงอางกันนะครับทุกคนบอนพญาจงอางแล้วก็ อ่า กล้วยด่างหรือว่าไม้ด่างไปหากันต่อนะครับทุกคนไปกันเลย โอเคครับทุกคนอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับเพราะว่ามีคนตัดหน้าอยู่ข้างทางครับเดี๋ยวเราจะมาหาหญ้านี่ด่างนะครับผมได้ไปต้นหนึ่งครับในคลิปที่แล้วครับทุกคนถ้าใครไม่ไปดูทีก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับทุกคน คือเรามาหากันแล้วครับทุกคน ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราขอเดินน้ำก่อนนะครับถ้าเจอเดี๋ยวเราก็ให้ดูนะครับ โอเคนะครับทุกคน นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปหาด้านนู้นก่อนนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเราไปหากันเลยครับ นี่ครับทุกคนผมเจอกล้วยครับ นี่ต้นครับทุกคน ด่างไหมครับทุกคน ไม่ด่างครับทุกคน หาตัวเราไปเจอดูเลยดีกว่าครับทุกคนไปเลยโย่ นี่มาหน่อยด้วย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็พอกินนี้แล้วครับเดี๋ยวเราก็ไปจะไปขุดพญาจงอางกันเลยครับทุกคน ไปขุดพญาจงอาง มาดูมาดูว่ามันจะกล้วยด่างหรือว่ามันจะ โดนอะไรครับทุกคนเดี๋ยวมาดู ขอวางอันนี้มันตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน มาขุดกันเลยครับทุกคน แล้วตอนนี้ออกมาที่เป็นน้ำก็คือ เราจะใส่ไปกันทุกคน เราจะไปต้องก่อน นี่ทุกคนมาดูครับทุกคน ว่ามันจะด่างแล้วมันจะเป็นอะไรแต่ใบมันแข็งแข็งแข็งเหมือนเพื่อนเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมขอขุดก่อนนะทุกคน โอ้ไม่ต้องขุดหรอกครับทุกคนดึงมันก็พอครับทุกคน อืมนี่ครับได้มาแล้ว นี่ไปยาตรงกลางครับผม ไปจำแคละครับผม นี่ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ